เราเจอเราเอาไปใช้ได้นะครับ อยากให้ทุกคนใส่ใจเรื่องนี้ครับผมเรียนเชิญพี่เกมต่อ
ครับผม ก็ แน่นอนนะครับหลายคนเนี่ย ไอ้นั้นได้ผ่านได้ผ่านลักษณะไอ้หมายถึงว่า เราเห็นแล้วว่าการปฐมพยาบาลนี่เป็นยังไงเนาะวันนี้ก็เหมือนเป็นการทบทวนนะครับเป็นการทบทวน ซึ่งแน่นอนว่า ในการปฏิบัติงานจริงๆเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิด ถูกไหมครับยิ่งยิ่งฤดูนี้ด้วยนะครับก็การ switching อะไรต่างๆเวลาเราทำงานนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งของเดิมอาจจะมากอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้แน่นอนว่าไฟมันดับบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมีการ switching อะไรก็ เน้นย้ำเสมอนะครับต้องทำงานด้วย ความปลอดภัยและมีสตินะครับแต่ถ้าหาก สิ่งที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นนะครับ เราจะมีทางช่วยหรือแก้ไข ยังไงนะครับอ่ะวันนี้นะครับก็จะมา ทบทวนในเรื่องของการทำ ช่วยผู้ประสบเหตุหรือการทำ ซี พี อาร์ นะครับหลังจากที่เรานำเราช่วยผู้ประสบเหตุเนี่ยลงจาก ยอดเสาแล้วนะครับก็ การทำ ซี พี อาร์ เบื้องต้นนะครับอันดับแรกเลยคือ หนึ่งเลยคือผู้ปฏิบัตินะครับต้องมีสตินะครับต้องมีสติ สอง เราดูผู้ประสบเหตุนะครับว่าเขายังสามารถหายใจด้วยตัวเองได้หรือเปล่าครับโดยการตรวจเช็คไม่ว่าจะเป็น ตาดูนะครับบริเวณหน้าอกใช่ไหมครับถ้าหายใจมันก็ต้องกระเพื่อมถูกไหมครับหรือถ้าเขาหายใจเบานะครับให้เรา ใช้มือ อังบริเวณจมูกหรือว่าใช้ส่วน ที่ไวต่อความรู้สึกนะครับอาจจะเป็นหลังหูของเรานะครับ ตรวจเช็คว่าเขายังหายใจอยู่หรือเปล่า ลำดับต่อไปคือการเช็คชีพจรนะครับชีพจรนี่สามารถเช็คได้หลายจุดนะครับส่วนใหญ่เราก็เช็คที่บริเวณข้อมือหรือ บริเวณลำคอนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราตรวจเช็คแล้วว่า เขาไม่สามารถหายใจด้วยตัวเองได้นะครับหรือหยุดหายใจไป หรือหัวใจหยุดเต้นนะครับเราก็ทำการช่วยโดยการทำ นวดหัวใจนะครับซึ่ง การนวดหัวใจเนี่ยเราใช้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยครั้ง ต่อนาทีนะครับ จุดที่จะใช้ในการนวดหัวใจนะครับ หาบริเวณลิ้นปี่ นะครับลำดับก็คือหนึ่งก็คือหาบริเวณลิ้นปี่ ถัดจากลิ้นปี่ขึ้นมาประมาณสองนิ้วมือนะครับให้ใช้ อุ้งมือของเรานะครับทาบบริเวณกลางทรวงอก นะครับประมาณนี้แล้วก็ใช้ มืออีกข้างหนึ่งนะครับประสานไว้ให้เรียบร้อยทีนี้ก่อนจะทำการปั๊มให้โน้มตัวไปด้านหน้าหลังตรงนะครับแขนตึงตั้งฉากเก้าสิบองศานะครับกดลึก สองถึงสามเซนติเมตรนะครับด้วยความเร็วอย่างที่บอกครับร้อยครั้ง ต่อนาทีนะครับ จังหวะที่จะนับก็คือหนึ่งและสองและสามและสี่ไปจนถึงสิบพอสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดก็นับไปเลยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ไปเรื่อยๆนะครับนะครับ จนกว่า จนกว่ารถโรงพยาบาลจะมาหรือจนกว่าเราจะนำผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาล ซึ่งขั้นตอนนี้เราต้องทำกับ พื้นราบที่มีความแข็ง นะครับ เราจะไม่ทำบนเบาะที่มีความนุ่ม เพราะว่าการกดลงไปเนี่ย ประสิทธิภาพในการกดเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลากดเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ กดด้วยความมั่นใจนะลึก สองถึงสาม เซนติเมตรนะตัวอย่างนะครับ
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบและสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
อ่าประมาณนี้ นะครับก็ดันประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
จนกว่าเราจะเหนื่อยแหละหรือว่าจนกว่าเขาจะมีความรู้สึก รู้สึกตัวก็พยายามตรวจเช็คนะครับเพราะ ตรวจเช็คดูว่า ชีพจรเขาเริ่มกลับมาหรือยังนะครับ ถ้ายังเราก็ต้องปั๊มต่อ นะครับ ปั๊มต่อ แล้วก็นำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล ประมาณนี้ครับการช่วยเหลือนะครับ
ครับผมขอบคุณทีมงานนะครับ อ่านะครับขอบคุณทีมงานฮอตไลน์นะครับ แล้วก็นะครับวิธีการขั้นตอนทุกคนก็ได้แสดงทำแสดงไปแล้วโดยพี่มาวินนะครับ หน้าทีมก่อสร้าง นะครับ ก็อยากให้ทุกคน ทบทวนแล้วก็นำไปใช้นะครับ เวลาเกิดเหตุจริง เราจะได้ไม่ตกใจนะครับตระหนกตกใจแล้วทำงานให้ถูกต้องปลอดภัยเพื่อน นำส่งโรงพยาบาลต่อไปนะครับ